ด้วยความช่วยเหลือของกิลเซเบอร์ทูธพวกนักสืบดรากูนิลได้เดินทางมายังเมืองที่มีชื่อว่าฟิลาน โดยเมืองฟิลานคือมหานครหลวงซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งผลิตแร่สำคัญของทวีปกิลเทนา และแผนการในครั้งนี้ของพวกนักสืบก็คือ การสอบถามข้อมูลของอาเทนา แต่ทว่าการเดินทางมันกลับไม่ง่ายเช่นนั้น พวกของนักสืบดรากูนิลได้ถูกกลุ่มคนลึกลับเข้าจู่โจม ซึ่งพวกเขาก็คือพวกของนักขุดถ่านหิน และพวกเขาก็มาจากกิลด์ที่มีนามว่ากาการอก Fairy Tail Quest 100 ปี ตอนที่ 127 ชื่อตอนว่า รหัสของกิลด์นักขุดถ่านหิน หลังจากการมาของพวกนักสืบดรากูนิล ในตอนนี้เหล่านักขุดแร่ของกิลกากาล็อกก็ได้ออกมาเข้าจู่โจมนักสืบดรากูนิล โดยการจู่โจมในครั้งนี้พวกเขาได้ทำการลอบโจมตี โดยใช้โอกาสในตอนที่ทุกคนต่างแยกไปหาข้อมูล ทางด้านฝั่งของอิวาชิตะเขาได้พูดขึ้นมาว่า เน่เน่ทำไมจอมเวทเนี่ยมันถึงมีร่างกายที่อ่อนแอแบบนี้ล่ะ ตัวเล็กกระเปียกเดียว ฉันน่ะกล้าพนันเลยว่า เพียงแค่ฉันจามเนี่ย ฉันก็สามารถทำให้ตัวของนายเนี่ยปลิวกระเด็นลอยไปไกลเลยล่ะ ทางด้านฝั่งของนักสืบเขาได้พูดขึ้นมาว่า นี่พวกนายน่ะรู้จักกิลด์ของพวกฉันด้วยหรอ เอาล่ะ เหล่านักขุดแร่เอ๋ย จงแสดงรหัสเดี๋ยวนี้ กฎข้อที่ 1 อย่าลืมมองซ้ายขวาเพื่อตรวจสอบความปลอดภัย ชีวิตของพวกเรานั้น เราต้องเป็นคนรักษา กฎข้อที่ 2 อย่าลืมตรวจสอบเครื่องมือ เครื่องมือน่ะคือคู่หูของเรา กฎข้อที่ 3 ขุด ขุด และขุดมันเข้าไป และกฎข้อสุดท้ายก็คือกำจัดทุกสิ่งที่ขวางทาง ทางด้านฝั่งของอิวาชิตะได้จู่โจมนัตสึดรากูนิลแต่ทว่าทางฝั่งนัตสึเองก็สามารถหลบการโจมตีไปได้ แต่ถึงแม้ว่าอิวาชิตะจะโจมตีนัตสึไม่โดน แต่ทว่าเขานั้นก็ยังคงโจมตีอย่างต่อเนื่องและรุนแรง อิวาชิตะได้เหวี่ยงหินใส่นัตสึแต่ทว่านัตสึก็สามารถหลบไปได้ อิวาชิตะเขาได้พูดขึ้นมาว่า นี่น่ะเป็นแค่การ warm up เท่านั้น อุปกรณ์ขุดเจาะอันนี้น่ะมันถูกสร้างขึ้นมาจากการเล่นแร่แปรธาตุ มันคืออุปกรณ์ขุดเจาะที่สามารถเก็บความร้อนได้ ยิ่งฉัน warm มากเท่าไหร่ อุปกรณ์นี้มันจะยิ่งทรงพลังมากยิ่งขึ้น เอาล่ะการ warm up มันเสร็จสิ้นแล้ว จงเตรียมตัวเตรียมใจซะ นี่นะมันคงช่วยไม่ได้สินะ เอาเถอะ ถ้าหมอนั่นเนี่ยต้องการการต่อสู้แล้วก็ ฉันจะมอบให้เขาละกัน ตัวของแกน่ะ จงเตรียมตัวเตรียมใจตายซะ นี่ลูกพี่ไม่ได้นะ พวกเราห้ามฆ่าเขาเด็ดขาด พวกเราน่ะต้องนำตัวเขากลับไป หยุดก่อนลูกพี่ เนี่ยเหรอ สิ่งที่นายบอกว่าเครื่องร้อนแล้ว จงตายไปซะ นักสืบดรากูนิลได้ถูกอิวาชิตะฟาดที่หน้าเขาอย่างจัง ฉันถึงถามนายไงเหรอว่า นี่อย่างนั้นเหรอ ที่นายเรียกว่าเครื่องร้อน ทางด้านฝั่งของนักสืบดรากูนิล ตัวเขานั้นไม่หลบการโจมตี แต่ทว่ากลับรับการโจมตีเอาไว้ และแน่นอนว่าทุกคนนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก ทางด้านฝั่งของนักสืบเขาได้พูดขึ้นมาว่า ให้ตายสิ เหมือนว่าฉันเนี่ยกำลังจะจามเลย หลังจากนักสืบพูดจบแล้ว เขาก็ได้ทำการจามออกมา โดยการจามในครั้งนี้นัตสึได้ปล่อยพลังเวทมนต์ออกมาด้วยและมันก็แรงถึงขนาดที่ว่าบ้านเมืองถึงกับพังไปเลยและแรงระเบิดนี้ทำให้ชายปริศนาที่ลอบโจมตีเอลซ่าเห็นและเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวก่อนสิแรงระเบิดเมื่อตะกี้เนี่ยมันคืออะไรกันแต่ว่านะเอาเถอะไม่ว่าอย่างไรภารกิจของฉันมันก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วชายปริศนาเขาทำการยิ้มออกมาและได้มองไปยังรูปถ่ายใบหนึ่งซึ่งรูปถ่ายนี้มันทำการกักขังเอลซ่าและเจราเฟรนเดสไว้และเนื่องจากว่าในมิติรูปถ่ายมันแคบเป็นอย่างมากทำให้คางเจราชนเกาะเอลซ่าเอลซ่าจึงได้ขอโทษเจราและเธอก็ทำการใช้เวทมนต์เปลี่ยนศาสตราเพื่อนำชุดเกราะของเธอออกไปแต่ทว่าเอลซ่ากลับเอาออกมากเกินไปทำให้เจรานั้นเขินหน้าแดงไปเลยเขาได้บอกกับเอลซ่าไปว่านี่เอลซ่าเธอน่ะไม่ต้องถอดหมดก็ได้นะเดี๋ยวก่อนสิเอลซ่าเธอน่ะสามารถใช้พลังเวทมนต์ในมิตินี้ได้อย่างนั้นหรอน่าจะแบบนั้นไม่แน่นะว่าในบางทีเนี่ยพวกเราสามารถใช้มันในการหลบหนีได้และฉากตัดไปทางฝั่งของเกรฟูบาสเตอร์ในตอนนี้ทั้งเกรและเวนดี้กำลังออกตามหาข้อมูลอาเทนาแต่ทว่ามันกลับมีชายคนหนึ่งสะกดรอยตามพวกเขาอยู่และชายคนนั้นเขามีนามว่านักเล่นแร่แปรธาตุไซเช่นเดียวกันไซต้องการทำการจับกุมตัวเกรฟูบาสเตอร์เวนดี้และชาวแต่จากการต่อสู้ในครั้งก่อนนั้นไซได้แพ้ให้กับเกรฟูบาสเตอร์จึงทำให้ในครั้งนี้ไซเขาวางแผนรอบคอบมากกว่าเดิมและเมื่อเขาคิดถี่ถ้วนแล้วไซเขาจึงทำการเล่นแร่แปรธาตุพันธะแห่งอัญมณีและถึงแม้ว่าเกรฟูบาสเตอร์เวนดี้และชาวทั้ง3คนจะรู้สึกตัวแล้วแต่ทว่ามันกลับช้าเกินไปเพียงแค่ชั่วพริบตาเดียวร่างกายทั้ง3คนก็ได้กลายเป็นหินล้ำค่าร่างกายของพวกเขาได้ถูกสลับกับอัญมณีในร้านค้าทางด้านฝั่งของไซเขาได้พูดขึ้นมาว่าเอาล่ะในที่สุดฉันก็สามารถจับพวกมันได้แล้วแต่ว่านะนี่เนี่ยมันง่ายกว่าที่คิดเอาไว้เยอะเลยแต่ก็ช่างมันเถอะเดี๋ยวฉันจะขอไปพักผ่อนสักหน่อยทางด้านฝั่งของลูซี่ฮัตฟิเลียเธอได้ถูกบุคคลปริศนาเข้าโจมตีโดยการใช้แก๊สทำให้ลูซี่และแฮปปี้สลบไปและดูเหมือนว่าการบุกจู่โจมในครั้งนี้กลุ่มบุคคลลึกลับจะวางแผนมาเป็นอย่างดีและฉากตัดไปทางฝั่งของนัตสึดรากูนิลในตอนนี้นัตสึได้กลับมาที่โรงแรมเขาได้นั่งคอยเหล่าพวกพ้องนัตสึยังบอกอีกว่าเพราะเหตุใดกันทุกคนถึงกลับมาช้ามากเลยทางด้านฝั่งของยูกิโนะเธอก็ได้เสนอความคิดมาว่าควรจะออกตามหาคนที่หายไปเพราะว่าทางฝั่งมิโนวากลับบอกให้ใจเย็นก่อนและเธอก็ได้เอ่ยปากถามนัตสึไปว่า นี่นัตสึก่อนหน้านี้ตัวของนายเนี่ยได้ไปพัวพันกับกิลคนขุดถ่านหินใช่หรือไม่นัตสึเมื่อได้ฟังเขาจึงตอบกลับไปว่าใช่แล้วและฉันก็ทำการอัดพวกนั้นถ้าที่นายพูดคือความจริงนี่มันก็หมายความว่ากลุ่มคนเหล่านั้นพวกเขารู้ว่า นายมาจากกิลอะไรก่อนทำการโจมตีนายแถมพวกเขาเนี่ยก็ยังมีอาวุธที่สร้างขึ้นโดยการเล่นแร่แปรธาตุแถมเมืองแห่งนี้เนี่ยก็ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งผลิตแร่สำคัญสำหรับการเล่นแร่แปรธาตุด้วยซึ่งนี่ก็หมายความว่ามันมีความเป็นไปได้สูงที่เมืองแห่งนี้จะรับคำสั่งจากกิลโกโอและจากทั้งหมดที่กล่าวมามันหมายความว่าเมืองแห่งนี้รับใช้กิลโกโอพวกเขาทั้งหมดพร้อมเคลื่อนไหวตามคำสั่งของโกโอศัตรูในคราวนี้ของพวกเราคือนักเล่นแร่แปรธาตุพวกเขาทั้งหมดไม่เหมือนกับพ่อมดแม่มดและพวกเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าศัตรูในคราวนี้พวกเราแทบไม่มีข้อมูลเลยเกี่ยวกับศาสตร์แปรธาตุและการต่อสู้นัตสึเมื่อได้ฟังเขานิ่งไปครู่หนึ่งและอยู่ๆเขาก็นึกถึงคำพูดหนึ่งขึ้นมานี่ลูกพี่ไม่ได้นะอย่าฆ่ามันพวกเราน่ะต้องนำตัวมันกลับไปไอ้เจ้าบ้าเอ๋ยมันต้องการจับตัวพวกเราฉันในตอนนี้น่ะต้องรีบไปช่วยทุกคนแล้วรอเดี๋ยวก่อนสินัตสึตอนนี้นายคือ fairy tail คนเดียวที่เหลือรอดถ้าหากนายจะไปล่ะก็ให้พวกเรากิลเซเบอร์ทูธได้ช่วยนายเถอะนะการต่อสู้ที่เมืองฟิลานเดี๋ยวเริ่มต้นขึ้นแล้วกิลเซเบอร์ทูธและนัตสึดรากูนิลจะสามารถช่วยเหลือเหล่าผองเพื่อนได้หรือไม่ถ้าเกิดว่านะครับไม่อยากพลาดตอนหน้าล่ะก็อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันเทเดพบกับช่วงวิเคราะห์หลังดูนะครับก็อยากจะขอบอกนะครับว่าจะของดตอบคำถาม3ข้อนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นไข้เนาะคือเป็นไข้ตั้งแต่วันศุกร์นะครับแล้วก็ทำงานไม่ไหวแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าไม่อยากจะให้มันนานเกินไปเนาะก็เลยลุกขึ้นมาทำนะครับก็นะครับอยากจะบอกเลยว่าผมเนี่ยขิงเรื่องอะไรนะครับก็เป็นจริงทุกอย่างเลยนะครับรวมไปถึงกระทั่งเรื่องที่ว่าไอ้แก๊งกากาล็อกส์เนี่ยครับ มันก็เป็นเพียงแค่ลูกกระจอกนะครับคือมันฮาตรงที่ว่านักสืบดรากูนิวเนี่ยแค่จามนะครับก็มองเที่ยงกันหมดเลยนะครับก็ลูกกระจอกสมชื่อนะครับแล้วก็นะครับข้อมูลหนึ่งอย่างก็คือเมืองฟิลานนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นเมืองที่ขึ้นตรงต่อนะครับกิลโกโอประมาณว่านะครับรับคำสั่งจากกิลโกโอด้วยซึ่งนี่หมายความว่านะครับโกโอเนี่ยเป็นกิลที่ยิ่งใหญ่มากหรือนะครับอีกมุมหนึ่งก็คือเมืองฟิลานเนี่ยถูกกิลโกโอนะครับกดขี่อยู่ซึ่งก็ไม่แน่นะครับว่าในภาคนี้เนี่ย fairy tail นะครับอาจที่จะมาปลดปล่อยเมืองฟิลานก็ได้คือมันดูเวอร์ไปครับคือคนทั้งเมืองนะครับทำงานอย่างหนักขุดแร่ขุดดินเนี่ยเพื่อป้อนทรัพยากรให้กับกิลโกโอซึ่งผมมองว่านะครับมันเหมือนการกดขี่เลยเพราะว่ากิลหนึ่งกิลเนี่ยคนต้องมีนิดเดียวใช่ไหมครับแต่ว่าเมืองทั้งเมืองเนี่ยคนมันเยอะนะครับทำไมล่ะถึงต้องให้คนจำนวนมหาศาลนะครับทำงานเพื่อกิลโกโอ ซึ่งถ้าหากว่านะครับเป็นตามนี้จริงคือพีคมาก แต่ถ้าเกิดว่านะครับเมืองทั้งเมืองเนี่ยเป็นของกิลโกโอโดยความสมัครใจเองนะครับคือโคตรพีคยิ่งกว่า เพราะว่ามันจะบ่งบอกว่านะครับกิลโกโอเนี่ยมีพวกพ้องที่ยิ่งใหญ่มากเป็นองค์กรที่ปกครองเมืองทั้งเมืองได้ แล้วก็มีอาณาเขตนะครับที่ใหญ่มาก ซึ่งไม่ว่าทางไหนนะครับก็บอกได้เลยว่ามันส์อย่างแน่นอนเอาละครับผมก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกัน
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.